สบายดี สบายดี สวัสดีพี่ๆ FC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันตอนแลงทุกคน ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือตอน 1 ทุ่มเนาะทุกคนเนาะ เรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้ เมื่อกี้นี้นอนหลิ้นอยู่ทุกคน แล้วไปเจอคลิปนี้เนาะ ซึ่งเป็นคลิปที่โด่งดังแฮงในช่วงปี 2022 2023 เนาะทุกคนเนาะ และจนมาฮอดปี 2025 นี่หากะเห็นขึ้นฟีดมาอีกทุกคน น้องลี่เองก็เลยอดบ่ได้ที่สิบ่เอามานำเสนอเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งมันเป็นคลิปน่าฮักทุกคน เป็นคลิปที่ ลูกเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นเฮ็ดคลิปแกล้งคุณพ่อคุณแม่คุณยายจั่งซี้นะทุกคน เป็นคลิปแกล้งประมาณว่าขอทุนการศึกษา แล้วให้คุณยายหั้นมานั่งเว้านำ อีหยังประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะ น้องลี่ก็บ่ซ่างสิอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปกันเนาะทุกคนเนาะ ถ้าผู้ใดที่อยากเบิ่งหลายๆ กะพิมพ์คำว่าขอทุนการศึกษาแกล้งคุณพ่อจั่งซี้นะทุกคน กะสิขึ้นมาเลยเต็มติ๊กต็อกเลยล่ะเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปวิดีโอนี้กันทุกคน ถ้าผู้ใดที่หากะได้มาเห็นจากคลิปที่น้องลี่เองเอามานำเสนอนี้ก็บอกได้เด้อเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปวิดีโอนี้กันทุกคน แล้วหลายๆคนสงสัยเนาะ จากคลิปที่น้องลี่เองลงคลิปไปว่าลืมหนังสือผ่านแดนเฮ็ดเสียเนาะทุกคนเนาะ แล้วเข้าลาวได้จั่งใด จ้ำออกไทยแล้ว แล้วเข้าลาวได้จั่งใด ทั้งๆที่บ่มีเอกสาร เดี๋ยวน้องลี่เองสิอธิบายในคลิปนี้อยู่ในท้ายคลิปเลยเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปคลายเครียดอีหยังแบบนี้ก่อนเนาะ แล้วทุกคนฮู้บ่ คอนเทนต์อีหยังแบบนี้นะทุกคน มีเห็นแต่อยู่ไทยเพิ่นเฮ็ดกันเนาะ อยู่ลาวนี่ซอกยากขนาดเลยคอนเทนต์แบบนี้นะเนาะ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่น้องลี่เองเบิ่งว่ามันน่าฮักดีเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปกันทุกคน
จะมา
มา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปกันทุกคน
ศึกษาจากบริษัท TTNT ค่ะ ก็คือตอนนี้คุณพ่อยากจน ไม่มีเงินรักษาโรคค่ะ ตอนนี้คุณพ่อเป็นโรคอะไรบ้างคะ
เป็นทุกโรค
ใช่ค่ะ ก็คือมีหลายโรคนะคะ แบบสะสมมานานนะคะ จนตอนนี้ก็
จะตายแล้ว
ใช่ค่ะ ก็คือหนูก็อยากจะยื้อชีวิตคุณพ่อไว้ค่ะ
ยื้อชีวิตเลยอะ
หนูก็อยากจะยื้อชีวิตคุณพ่อไว้ คือบ้านเราก็เช่าอยู่ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ เช่า
ต้องผ่อน
ผ่อน
ต้องผ่อนทุกเดือนค่ะ ต้องผ่อนแบบเราบางทีเราก็ไม่มี ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีเงินที่จะผ่อนบ้าน ต้องเช่าอยู่ค่ะ
ตาจะไหล
ตรงนี้ก็พ่อก็ไม่ค่อยมีเงินให้ไปจ่ายค่าเทอมค่ะ ก็คือเราก็เลยอยากจะเรียนต่อเพื่อไปรักษาคุณพ่อ แล้วก็อยากจะต่อยอดความรู้ค่ะ เพื่อเอามาดูแลครอบครัวค่ะ ซึ่งหนูเป็นเด็กดีมากค่ะ ไม่ หนูเป็นเด็กดีมากค่ะ ก็คือตอนเช้าหนูก็จะช่วยพ่อกับแม่ หุงข้าว ใช่ไหม
ใช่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 ตอนเช้าตื่นเช้ามาช่วยหุงข้าวใช่
แล้วก็ช่วยแม่ซักผ้าตลอดค่ะ ก็คือพ่อกับแม่จะไม่ได้ทำงานบ้านเลยค่ะ หนูก็จะช่วยพ่อกับแม่แบบหุงข้าวหาอาหารค่ะ แล้วก็ซักผ้ารีดผ้าจะเป็นคนจัดการทุกอย่างค่ะ เพราะหนูเป็นลูกสาวคนเดียวค่ะ หนูใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็ดูแลครอบครัวมาโดยตลอดค่ะ ไม่ เวลาได้เงินหาเงินพิเศษมาก็จะนำมา ผ่อนบ้านช่วยผ่อนบ้าน เนี่ยค่ะ คือพูดแล้วก็จะร้องไห้อะ <laughs> ได้เงินพิเศษมาก็เอามาช่วยผ่อนบ้าน ไม่เคยแบบเวลาอยากจะไปเที่ยวอะไรก็ต้องเก็บเงินก้อนสุดท้ายไว้ เพื่อที่จะเอามาแบบดูแลพ่อกับแม่ที่ป่วยค่ะ
พูดได้ยังไง
ใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะพ่อสุดท้าย
แม่
สุดท้ายพ่อหนูก็เลยอยากขอทุนการศึกษาให้หนูได้เรียนต่อแล้วมาดูแลครอบครัวต่อไปค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โปรดพิจารณาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรุโณทัย มิงแก้วนะคะ วันนี้จะมาขอ ทุนไปเรียนต่อที่ มมส นะคะ เหตุผลที่หนูอยากได้ทุนนี้ก็เพราะ คุณพ่อหนูไม่สมประกอบ มือหยิกค่ะ ปากเบี้ยว แล้วก็
อันนี้คือเพิ่นแกล้งเด้อทุกคน
เหมือนคันแทนา ที่เอ็นกระตุก
ลูกสาวพ่อก็ดีดีดอก นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ล้างถ้วยล้างชาม ตื่นแต่เดิกแต่ดื่น
พ่อเอ็นกระตุกนำ
ลางเทื่อก็ เอ็นพ่อนี่กระตุก มันก็คือจั่งคนเสียเส้นเสียเอ็นนี่ล่ะ แต่ว่า ลูกก็บ่มีทุนการศึกษา นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ปัดเฮือนปัดซาน ล้างถ้วยล้างชาม ตื่นตั้งแต่ตี 4 กันตั๊ว ลูกไม่เฮ็ด
แขนขยับงอแขนไม่ได้ หนูไม่ได้ทุน หนู ถ้าหนูไม่ได้ทุนนี้ ก็หนูไม่มีใครส่งเรียนแล้วค่ะ หนูก็คงไม่ได้เรียนในสาขาที่ชอบ บางอย่างเห็นเขาบ้าง ไหน
พ่อย่างดู
พ่อลุกได้บ่ เอาพ่อนั่ง
อันนี้คือ
เพิ่นให้ทุน
พ่อเพิ่นบ่ฮู้ว่าอัดคลิปแกล้ง
นั่งขอบคุณ ขอให้หนูได้ทุนเนี่ย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจอนนี่ ศรีอีสาน
สวัสดีจ้า แม่ย่าอยู่ไส
มื้อนี้สิมาขอทุนการศึกษา หนูนี่เรียนจบ ม.6 แล้ว ก็เลยสิขอทุนการศึกษาไปเรียนต่ออยู่ประเทศฟิลิปปินส์ ขอวอนหน่วยงานกรมขนส่งทางบก แล้วก็กรมขนส่งทางน้ำนำเด้อค่ะเด้อ อันนั้นหนูนี่อยู่กับยายหนูสองคน ยายหนูเป็นพิการ เป็นอันภาพหนูไปเผาถ่านตะกี้ ก็เลยอันแบกสอบถ่านหลายเป็นมืองีบ แต่มันคือปานนั้น
จะสิเฮ็ดจังได๋ล่ะ
เฮ็ดจังซี่แหม คุ้มแกะออก มันมืองีบ เป็นมืองีบ แล้วก็เป็นโรคเกาต์ เป็นเบาหวาน เป็นอันความดัน เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย พี่น้อง อันนี้ใส่วิกเอาเด้ อันแม่นบ่แม่ อันเป็นอันมืองีบ เอาเจ้าคือเซางีบ เป็นอันบัดนี้อันเผาถ่านแล้วแล้วก็เลยอันลงมาจากอันภูสิไปส่งถ่าน อันบัดนี้ก็เลยรถสามล้อพาลงคลอง ก็เลยเป็นแอวส่ง ส่งมาทางพี้แหม ก็เลยเป็นแอวส่ง แล้วก็อัน เอาเจ้าคือเซามืองีบ เป็นแอวส่ง แล้วก็เป็นอันนี่เด้อค่ะ เป็นแอวส่ง แล้วก็เป็นอันเอ็นกระตุก เฮ็ดจังซี่
โอ้ย แกล้งคุณยาย
จังซี่แหม เฮ็ดจังซี่แหม เฮ็ดแฮงๆ เป็นเอ็นกระตุก แล้วก็เป็นอันนั่นพี่น้อง แล้วก็เป็นอัน เป็นแบบว่าอันตาจาว เป็นอันตาเข เฮ็ดแหมแม่ เป็นตาเข แล้วก็เป็นอันปากเบี้ยว
โอ้ย อย่าไปหาแกล้งคุณยายเลย
เว้าขอ
ขอแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ หยิบผ้าก็บ่ได้ สั่น
เอาเจ้าคือเซาปากเบี้ยว
ปากก็เบี้ยว บายหยังเข้าสั่นงอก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  ย่างก็ย่างยาก
เออ แม่นอยู่ดอก
จับไม้ก็ย้านแต่ล้ม
เฮ็ดปากเบี้ยว
สั่น เอาจับเว้าก็พอแฮงแล้ว สั่นแล้ว แล้วก็สิเฮ็ดจังได๋
เฮ็ดปากเบี้ยวแล้วก็เฮ็ดตาเข
ไปขี้ไปเยี่ยวก็ยาก โอ้ย จักสิเฮ็ดจังได๋แล้ว
เฮ็ดปากเบี้ยวให้เพิ่นเบิ่ง ค่ะ
เว้าไปเว้ามาก็เบี้ยวไป นาย สิตายก็บ่ตาย
จ้า ขอบคุณค่ะ
อันสิตายก็อยู่นำหลาน คิดนำหลาน
คลิปต่อมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายกิตวัฒน์ ชำนาญ อยู่ ปวช 2 โรงวิทยาลัยเทคนิคกระบี่ครับ ครับ ชื่อ ครับ ชื่อ อ๋อ ผมพ่อกิตวัฒน์ครับ ครับ วันนี้จะมาขอทุนการศึกษาเรียนต่อ ปวส ครับ ก็พ่อผมเป็นผู้พิการครับ ครับ พิการมาก พิการ พ่อผมปากเบี้ยวนิดหน่อยครับ พ่อผมพิการมากครับ น่าสงสารมาก อยากจะขอทุน 200,000 บาทมารักษาครับ พ่อผมปากเบี้ยว ปากเบี้ยว พ่อผมมือหงิกงอด้วยครับ ปากเบี้ยวครับ พ่อผมเป็นโรคเยอะครับ มือหงิก เส้นกระตุกด้วยครับ เส้นกระตุก พ่อเส้นปากเบี้ยว พ่อปากเบี้ยวและเส้นกระตุกครับ ก็อยากจะขอทุนการศึกษามาดูแลพ่อให้หายครับ พ่อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
คลิปต่อมา
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ ขอทุนไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียเป็นเวลา 3 ปี ด้วยจำนวนเงิน 1 ล้านบาทนะครับ ครับ ตอนนี้ผมได้จบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ แต่ผมยังไม่มีทุนไปเรียนต่อ ยายบอกว่าทำงานเลี้ยงครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก ให้เขาสงสาร
หลานเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เด็ก หลานชายเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เด็ก หลานชายอ่ะ เป็นคนขยันทำมาหากิน ขอทุนหน่อยค่ะ
ถ้าเรียนจบแล้วทางได้จะใช้คืน
ถ้าเรียนจบแล้วจะใช้ทุนคืนให้ค่ะ
ครับ ทุนทั้งหมดก็เป็นจำนวน 3 ล้านบาทนะครับ ถ้าผมได้มานะครับ ผมก็จะเอามารักษาคุณยายนะครับนะ คุณยายก็มีโรคประจำตัวนะครับ
ขาไม่ดีค่ะ
ครับ คุณยายเป็นเบาหวานใช่ไหม
เบาหวาน ความดัน
ความดันครับ ล่าสุดนี้คือ
ขาไม่ดี
มะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ
ไอ้เหี้ย มันตัดหน้าเหี้ย
ไม่ใช่
แกกูเป็นมะเร็งไหม
อ้าว ไม่ใช่
ไม่ได้
อ้าว ไม่ใช่ ยาย ถ่ายคลิปอยู่
ตบหน้านี่เหี้ย ไอ้หน้าเหี้ย มันตบหน้าเลย
ขอทุนอยู่
ขอทุนแล้วกูมาแจกกูตายอ่ะ ไอ้หน้าเหี้ย
ยาย หนูขอทุนอยู่
เออ ขอทุนแล้วก็ขอสิ แจ้งกูเป็นมะเร็ง ไอ้ควาย ไปเอาแล้ว ไอ้เหี้ย ตาย
เป็นจั่งใดแด่พี่ๆ FC หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ พี่ๆ FC มักกันอยู่บ่คลิปแบบนี้น่ะเนาะ สำหรับน้องลี่เองได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามักเนาะทุกคนเนาะ ถ้าพี่ๆ FC มักก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ เดี๋ยวสิเอามานำเสนออีกทุกคน คือน้องลี่รวบรวมมาไว้หลายแฮง แต่ด้วยความที่คลิปมันก็ยาวแล้วเนาะ 11 นาทีที่เฮาเบิ่งคลิปกันมาเนาะ แต่ละคนก็คือขอทุน ใช้เวลาถ่ายคลิปขอทุนกะ 1 นาที 2 นาทีจั่งซี้นะเนาะ เฮากะใช้เวลาหลายเติบเนาะทุกคนเนาะ แต่มีอยู่ช็อตหนึ่งทุกคนที่น้องลี่เองสตันไปเลย เป็นคลิปที่คุณยายหั้นนะเนาะ หลานใส่เสื้อสีดำก้านขาวหั้นนะ กับคุณยายที่แบบ โอ้ สักประมาณ 80 กว่าแล้วเนาะทุกคนเนาะ คำสุดท้ายที่เพิ่นเว้าก็คือ สิตายแล้วแต่ก็คิดนำหลานทุกคน แล้วเฮ็ดให้คนนั้นนะน้ำตาไหลนำคำนี้เนาะ น้องลี่เองไปอ่านคอมเมนต์มาเนาะ ซึ่งน้องลี่เองบ่ได้ฮู้ถึงความรู้สึกนั้นทุกคน ถ้าผู้ใดที่อยู่นำ เติบโตมากับคุณยายจั่งซี้เนาะ ก็สิเข้าใจดีเนาะทุกคน แต่ว่าน้องลี่เองเติบโตมาบ่มีคุณยายเนาะ น้องลี่เองบ่ได้มีโอกาสเห็นคุณยายจั่งซี้นะทุกคน ก็เลยบ่ได้มีฟีลแบบนั้นเนาะ แต่ได้เห็นเพิ่นถ่ายคลิปแกล้งแบบนี้แล้วก็รู้สึกตลกดี ม่วนดีนะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละทุกคน แล้วที่น้องลี่เองบอกว่าสิบอกในท้ายคลิปเนาะ ว่าน้องลี่เองเอื้อยเนาะ ไปไทยครั้งล่าสุดนี้เฮ็ดหนังสือผ่านแดนเสียเนาะ หนังสือผ่านแดนชั่วคราวเสียแล้ว ມາໄດ້ແນວໃດເນາະ ແລ້ວກະຫຼາຍໆຄົນຖາມວ່າ ຄືໄປໄທດຸແນວນີ້ຄືບໍ່ເຮັດພາສປອດ ຄວາມຈິງມີແລ້ວເດີທຸກຄົນເດີ ພາສປອດນະ ແຕ່ດ້ວຍຄວາມທີ່ຖ້າເປັນພາສປອດຫັ້ນນະ ຊິບໍ່ສາມາດເອົາລູກໄປໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ຖ້າເປັນລູກຕ້ອງແມ່ນໜັງສືຜ່ານແດນ ຫຼືໜັງສືຊົ່ວຄາວເທົ່ານັ້ນເນາະ ຈຶ່ງເອົາລູກຫັ້ນເປັນຜູ້ຕິດຕາມໄປນຳໄດ້ ແຕ່ຖ້າເປັນພາສປອດ ຖ້າຊິໄປນຳກັນ ລູກກໍຕ້ອງມີພາສປອດນຳ ຈັ່ງຊີ້ນະ ເປັນຫົວຂອງໃຜຂອງລາວ. ແລ້ວບັດທີນີ້ລູກຂອງເອື້ອຍຫັ້ນເນາະ ນ້ອງວັນໃໝ່ແມນຢູ ຈັ່ງຊີ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ມີພາສປອດ ເຮົາກໍເລີຍເຮັດໜັງສືຜ່ານແດນໄປເນາະ. ແລ້ວຖ້າຖາມວ່າເຂົ້າມາໄດ້ແນວໃດເນາະ ຈ້ຳອອກໄທແລ້ວ ແລ້ວມາລາວ ຄືຜ່ານດ່ານລາວໄປໄດ້. ຄວາມຈິງຢູ່ລາວຫັ້ນນະທຸກຄົນ ດ່ານລາວຫັ້ນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຄັ່ງຄັດປານໃດສ່ຳໄທນະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວເອົາເຂົ້າແທ້ໆກະເຮົາລັກເຂົ້າມາຫັ້ນລະເນາະທຸກຄົນ ຄືຢູ່ລາວຫັ້ນເຮົາສາມາດແບບຜ່ານໄປໄດ້ເລີຍຫັ້ນນະ ແບບຜ່ານໄປໄດ້ເລີຍຫັ້ນນະທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ມີຄົນມາກວດຈັ່ງຊີ້ນະເນາະ. ກໍເລີຍວ່າລັກເຂົ້າມາ ກະຜິດຫັ້ນລະທຸກຄົນ ເຮົາເຮັດຜິດຫັ້ນລະເນາະ. ແລ້ວກະຍ້ອນຄວາມທີ່ເຮັດຜິດແລ້ວບໍ່ສະບາຍໃຈ ເຮົາຈຶ່ງໄປແຈ້ງຕຳຫຼວດເນາະ ໄປບອກຄວາມຈິງກັບຕຳຫຼວດເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກະເປັນແບບຢ່າງທີ່ບໍ່ດີເນາະ ກະຖ້າຜູ້ໃດທີ່ເກີດເຫດການນີ້ກະໄປແຈ້ງນຳເພິ່ນເລີຍເນາະ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານອີ່ຫຍັງດອກເນາະ ກະໄປແຈ້ງນຳເພິ່ນເລີຍ. ສຸດທ້າຍແລ້ວການໜີບັນຫາມັນກະບໍ່ແມ່ນເລື່ອງທີ່ດີເນາະ. ອັນນີ້ກະໄດ້ບົດຮຽນມາທຸກຄົນເນາະ. ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວຜູ້ໃດທີ່ມັກຄລິບວິດີໂອນີ້ແດ່ກໍຄອມເມັນບອກນ້ອງລີແດ່ເດີທຸກຄົນເດີ. ດຽວຄລິບຖັດໄປ ພີ່ໆ FC ຢາກໃຫ້ເຮັດຄລິບອີ່ຫຍັງ ສາມາດສົ່ງມາໃຫ້ໄດ້ເລີຍໃນເຟສບຸກສ່ວນຕົວ ຫຼືໃນໃຕ້ຄອມເມັນກໍໄດ້ທຸກຄົນ. ຊ່ວງນີ້ນ້ອງລີເອງຢາກຖ່າຍຄລິບຂະໜາດເລີຍ ແຕ່ວ່າຄິດຄອນເທັນບໍ່ອອກນະທຸກຄົນເນາະ. ເພາະວ່າໜຶ່ງມາ ນ້ອງລີເອງໃກ້ຊິສອບໄຟນໍແລ້ວໃນວັນທີ 16 ນີ້ເນາະ. ນັບຕັ້ງແຕ່ວັນຈັນຈົນໄປຮອດວັນພະຫັດໃນອາທິດຊິມາຮອດນີ້ນະທຸກຄົນ ນ້ອງລີເອງຕ້ອງໄດ້ຄົ້ນຄວ້າບົດຮຽນຄ່ອນຂ້າງຫຼາຍເນາະ. ນ້ອງລີເລີຍບໍ່ໄດ້ມີເວລາໃນການໄປຄົ້ນເບິ່ງຄລິບຈັ່ງຊີ້ນາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອົາເປັນວ່າຖ້າຜູ້ໃດມີຄລິບຢາກໃຫ້ນຳສະເໜີ ສາມາດສົ່ງມາໃຫ້ໄດ້ເດີ. ດຽວຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ.